เอาที่อยู่มาเดี๋ยวเจ๊ไปหาพรุ่งนี้จะหอ เกินไปเลยนะ ฮัลโหลทำไมเสียงเราหล่อจังเลยอ่ะชอบเลยอ่ะ
อืม ฮะ
ว่าทำไมเสียงเราหล่อจังเลยล่ะกระเทยก็มีหัวใจนะ
ผมก็มีหัวนมนะ
ขอ ลองได้ไหม
ฮะจะลองทำอะไรผม
อ่ะอ่ะขอจุ๊บเราหน่อยได้ไหมเธอจุ๊บเราหน่อยได้ไหมเอ้า
โอเคโอเคแฟนผมมาแล้วทีเดียวนะ จุ๊บมั่ว
New Age วันที่ยี่สิบห้าธันวาคม
สวัสดีผู้รอดชีวิต ยินดีต้อนรับสู่ New Age แคมเปญนี้พวกคุณจะได้เป็นผู้นำเมือง สนุกกับโหมดใหม่ ชิงไอเทมไปครอง และเพลิดเพลินกับแผนที่ใหม่ เอาละ Let's go และเมื่อทำสำเร็จแล้ว คุณก็จะได้รางวัลเป็นไอเทมตามธีมสุด Exclusive เช่นอาวุธ ระยะประชิด
เฮ้ย
สัตว์เลี้ยง และแฟชั่นต่างๆ
ใจเออ
พอสร้างเมืองเสร็จ เมืองก็จะเผยโฉมกลายเป็นฤดูหนาวอันเย็นเยือก
อ่ะ
เมื่อถึงตอนนั้นคุณจะได้เพลิดเพลินไปกับความงาม พร้อมประสบการณ์การต่อสู้ Battle Royale กับเพื่อนๆ
เฮ้ยแม่ใหม่
และศัตรูด้วยค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดในแคมเปญ New Age เรามีความภูมิใจอย่างยิ่ง ที่จะแนะนำให้รู้จักกับระบบจัดอันดับแบบใหม่โหมดหมาป่าโหมดนี้ของตัวคุณเอง
เย็ดแรงใหม่ ตึงไอ้นี่ตึงมากผมตื่นเต้นแค่นี้มันมาบาเดียวดายคือมันมีแดงไว้ทุกคนแล้วแม่งตึงแน่นอนนะครับก็สำหรับบทนี้แดงก็ผมก็รอดูนะน่าจะที่เขาเขียนก็คือยี่สิบห้าธันวาคมน่าจะเข้ามาใหม่นะครับก็วันนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับทุกคนก็คือ Ice Wall ใหม่นะครับวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบนี้นะครับก็ยังไม่เข้าแต่ผมมีเข้าใจปะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่นะครับ Angel Witch Horn อ่านว่า Horn ปะไม่รู้ Horn ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรได้ได้อันนี้ฟรีๆถามว่าเท่ไหมเท่นะเท่ดิโคตรเท่ดิปีกนกปีกแดงไปดิแค่นะครับไปดูคลิปกันต่อเปี้ยง มาขอล่างสองเลยแล้วกันทุกคนพูดแล้วบทเป็นกระเทยเถ่าละ
ผมคนเดิมไง แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวเหมือน หนูคนเดิม
ฮัลโหลน้อง
ครับ
น้องน้องไอ้นี่ชื่ออะไรในเกม
ผมไม่มีชื่อ
ข้อไหนหัวห้องใช่ไหม
ใช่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 
อยากเป็นเด็กเจไหม
ไม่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 
เอ้า เจ๊จะดูแลอย่างดีเลยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม มั่วสนใจไหม
ว่า
มาไหม
สนใจ
แต่ต้องให้เจ๊แบบ
นี่
ดึบดับก่อนนะ
นี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะเฮ้ย
เป็นไอ้นี่เป็นกระเทย
ตายแล้ว
เอาไม่ชอบเหรอ
สตีพี ชอบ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 
สรุปจะเป็นเด็กเจไหม
ไม่ ไม่ไม่
เอาไม่ต้องกลัวไม่อันตรายไม่อันตรายกลัวเจไม่ใช่เสือง่ำ
ไม่ไม่ อูจือเจ๊
เอาไหม
ขอเล่นได้ไหมครับ ผมไม่มีเพื่อนเล่น
ไปกับเจไหมสรุป
ไปไปไป
เอาที่อยู่มาเลย
โอ้โห
แต่เจ๊จะไปรับถึงบ้านทาแป้งหอมๆขวาซ้ายแล้วก็จุ๊บตรงหน้าผาก เอ้าอันนี้เราขำอะไร
บ่าวครับผมขำพี่ผม
สรุปจะเอาไหม
เอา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 
จุ๊บมั่วเจ๊ก่อนอ่ะจุ๊บมั่วเจ๊ก่อน
เอาครับ ฮะ
จุ๊บมั่วเจ๊ก่อนจุ๊บมั่วก่อนจุ๊บอ่ะ
ไม่อยากผมอยากจุ๊บ
เอ้าเดี๋ยวเจ๊จะพาไปเดินช้อปปิ้งจะพาไปกินสเวนเซอร์ เค เอฟ ซี แมคโดนัลล์เจ๊พาไปกินหมดเลยสตาร์บัคก็ได้นะสนใจไหม
เอาสนใจสนใจ
เอาแล้วจะไปวันไหนเดี๋ยวเอาที่อยู่มาเลย
อ๋อแป๊บนึงอย่าไปบนราคาให้นายราคาอย่าไปบ่นให้
อ่ะไม่เอาที่อยู่มาเดี๋ยวเจ๊ไปหาพรุ่งนี้จะหอ
ครับ
เราชื่ออะไรในเกมเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊จะ add ไป
ชื่อน้องขานครับ
เดี๋ยวเจ๊ add ไปแล้ว
หนูดู stream พี่อยู่ตอนนี้
หนูจะดู stream อะไรล่ะกูเอากันปั่นคนอยู่อะทุกคนหรือว่าสุดท้ายแล้วเราต้องเป็นเจจริงๆวะ ทุกคนแต่ผมอายนะเว้ยผมเดี๋ยวคนดูแซวว่าผมเป็นดิกอะ ผมไม่ได้เซนนี่การแสดงนะครับไม่ใช่แสดงท่าเทหรือแสดงอะไรเลยก็คือไม่ได้เป็นนะครับก็คือเป็นผู้ชายนะครับชอบนะครับชอบผู้หญิงนะครับ หาว่าเป็นไม่เอานะ
A few moments later.
มา
ไอ้ที่อายุพี่ดุงนะดุงนะเรียนนะอุ้ยกลัวจังเลย
สวัสดีครับวัยรุ่น เป็นเสือที่เงียบเหงาดีกว่าเป็นหมาที่เห่าหอนฝากไว้คิดนะครับวัยรุ่น
เหี้ยอะไร
อ่ะงงงงงงแล้วสิเออ
งงไปไกลตาแตกเลย
งงงงไปไกลตาแตกเลยเข้าหากันได้ฟาก
มันเป็นอะไรอะ อะไรวะ งงไม่ใช่แค่กูงงมึงก็งงมึงพูดอะไรลงไปน่ะ
เป็นไง
เป็นอะไรอ่ะ โอ้ยเล่นในคอมมาโอ้โหโคตรโหด
ผมเป็นคนครับผมเอ่อผมเป็นคนที่เกิดมาจากท้องแม่ครับ
โอเคโอเค
โอ้เจอแต่ละคน
อืม
แล้วดันแต้มงานไวมีเมียแล้ว
รู้สึกเงียน พูดเลยว่าคอมว่าโคตรตึง ตึงโบบาเลย
เกินไปเลยนะ ทุกคน ทำใจ ฮัลโหลทำไมเสียงเราหล่อจังเลยอ่ะชอบเลยอ่ะมั่ว
เฮ้ย ฮะ
ทำไมเสียงเราหล่อจังเลยล่ะฮะ
ฮะ เสียงผมรอไงวะ
เสียงเธออ่ะเสียงเธอหล่อจังเลยอ่ะ
ตรงไหนวะ
เลิกเลิกกับแฟนมาได้ไหมเราโสดนะ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่สนใจไหมเราพร้อมดูแลอ่ะ เราจะส่งตังค์ให้ใช้ เราจะจุ๊บมั่วเราสนใจไหมทำไมเราเยอะขาแข็งเลยล่ะ
พี่ พี่อายุเท่าไหร่นี่อายุเท่าไหร่นี่
อายุสิบแปด
เอื้อ
อยากมีแฟนอยากมีหวานใจ
เอื้อเขาสิบแปดกูยังสิบสี่สิบห้าอยู่เลย
แล้วสนใจเป็นแฟนกันไหม เจ๊อะพร้อมดูแล
เวอร์เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะ
เอ้า ไม่สนใจเหรอ
อืม
กระเทยก็มีหัวใจนะ
ผมก็มีหัวนมนะ
ขอลองได้ไหม
ฮะเธอลองทำอะไรผมฝึกผมฝึก
บิดไง
เจ็บกูเจ็บตายเลยเหี้ยโดนบิด
อ๋อสรุปได้ไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้
เลิกกับเขาอะแล้วมานัวกับเราได้ปะ
ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้
นะจุ๊บมั่วอ่ะอ่ะขอจุ๊บเราหน่อยได้ไหมเธอจุ๊บเราหน่อยได้ไหม
โอเคเลยให้ผมพูดว่าอะไรล่ะ
อ่ะลอง ลองจุ๊บให้หน่อยขอแค่จุ๊บจุ๊บมั่ว
กูทำเป็นไว้อย่าจุ๊บหัวหาละ
อ่ะลองลองลอง
เราต้องพูดว่าอะไรไหมไม่ต้องพูดใช่ไหมก็แบบว่าจุ๊บ
จุ๊บแล้วก็มั่วมั่วแบบแบบกัดปาก
ยังไงวะ
แค่จุ๊บแล้วก็มั่วน้ำลายกูกระเด็นไปละ
ทำเป็นไว้เหี้ยทำไม่น่าไม่น่าทำเป็น
เฮ้ยเขาหลงรักผมนะเนี่ยเห็นปะเขาจะคุยกับผมอยู่อะเชี่ยรักกูเอ้า
โอเคโอเคเพื่อนผมมาแล้วทีเดียวนะจุ๊บมั่ว
น่ารักอะอยากได้เลยอะ
ให้เพื่อนไว้ก่อนนะให้เพื่อนไว้ก่อนก็ได้ครับเผื่อไว้มาเล่นด้วยกัน
ไอ้เหี้ยแม่งชอบกูเชี่ยบอกแล้วมันชอบผมไอ้ห่า add เพื่อนไปเล่นกันก่อนก็ได้เชี่ยมันชอบผมว่ะทุกคนมันหลงรักผมจริง
Another lap
ไม่น่าน่ารักเลยมันหลงรักผมเว้ยเชี่ยแบบเราหลงไหลขนาดนั้นเลยเหรอ
I'll put
ตอนผมพูดที่ผมแทบจะ อีตัวเองอะ
Another lap complete.
ไอ้เชี่ยหลงรักกูป้าเขาหลงรักผมไอ้เชี่ยทุกคนไม่เชื่อเลยไม่น่าเชื่อเลยเราแบบเซ็กซี่ไงเราเซ็กซี่ไง
เธอทำให้ฉันนั้นกลายเป็นคนที่ตกในห่วงแห่งความรัก เธอเสกให้ฉันเหมือนเวทมนต์ที่ดีที่ไหนไม่ใช่ฝัน อยากอยู่ตรงนี้นานนะเธอขอแค่นี้เธอได้ไหม เพียงในคืนนี้เราได้